Nerd Talk
Doctor Strange in the Multiverse of Madness.
Spoiler alert! Spoiler alert!
ผมตอนนี้ผมมานึกออกแล้วผมมีซีนหนึ่งที่ผมผมตอนดูผมอาจจะไม่คิดอะไรนะแต่พอมาฟังคุณคิดแล้วผมมาไล่ย้อนลำดับคิดอีกทีหนึ่งผมกลับกลายเป็นซีนที่ผมชอบขึ้นมาซะดื้อๆเลยชอบขึ้นมาในระดับที่ที่ถือว่ามากเลยก็คือมันจะมีซีนสนทนาที่เกิดขึ้นในงานแต่งคริสตินซึ่งเราเล่าได้เนาะเพราะมันมีตัวอย่างเนาะ
เออ เออ ตัวอย่างก็ดูอยู่แล้วล่ะคริสตินแต่งงานกับ
อ่าฮะ แต่เราจะไม่พูดว่าเป็นสนทนาใครแต่เอาเป็นว่าไอ้ฉากบทสนทนาเนี่ยผมผมว่ามันเป็นมุมมุมที่ทำเป็นการตอกย้ำเป็นแผลในใจด้วยส่วนหนึ่งนะคือการที่ตัวละครหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับว่าโอเคมันก็ได้กลับมาเจอกันแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วแบบว่าเออเฮ้ยผมหายไปห้าปีผมสูญเสียพี่ชาย
เฮ้ยไม่ต้องเล่าไปถึงนั้นดิ
โอ้ใช่
คุณกำลังพูดถึงอะไร
<laughs> อ้าวแต่แต่มันคือการแสดงภาพแทนของมุมมองของคนที่แบบโดนบิฟทั้งสองคนไงนึกออกปะ
เออ
ผมว่ามันเป็น
แค่บอกว่าเสียแมวสองตัวกูก็เสียใจแล้วไอ้เหี้ย
ซีนที่ดีอ่ะ เออนั่นแหละสิ่งที่ดีแล้วก็เออมันโอเคเขาพูดว่าเขาก็เสียพี่ชายเขาไปซึ่งเขาก็ดิ่งนะขณะเดียวกันคือเขาก็พูดแทนในมุมของหมอว่าเออคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่คุณเป็นศัลยแพทย์ที่ดีนี่อืมแต่คุณก็ยังสูญเสียคนรักไปเลยคือมันพูดแทนมุมมองของคนโดนบิฟทั้งคู่แต่ขณะเดียวกันคนหนึ่งบิฟยอมยอมบิฟเพราะว่า
เออ เป็นมีสาเหตุตัวเองอยู่หน้างานกำลังสู้อยู่
อืม อ่า เออ
นะแก้ปัญหาอยู่กูรู้แหละว่ากูแก้ปัญหาแล้วทุกคนไม่ได้
เออ เออ
happy หรอกแต่มันเป็นวิธีเดียวที่กูจะแก้เออแต่ในขณะเดียวกันไอ้คนที่มีผลกระทบเนี่ยเขาก็มีอะไรให้สูญเสียเหมือนกัน
ใช่ อีกคนหนึ่ง กูไม่รู้เรื่องรู้ราวไง เออ
คราวนี้เขาก็เลยตั้งคำถามกลับไปว่ามึงมันไม่มีทางอื่นแล้วหรอมันก็เลยบอกว่ามันเป็นทางเดียวแล้วมันอยู่หน้างานซึ่งเราก็เข้าใจไงคือคนคนหนึ่งแม่งมีภาระรับผิดชอบข้างหน้า
อืม อืม อืม
การตัดสินใจทุกการตัดสินใจไม่มีทางถูกใจทุกคนในขณะเดียวกันพอมานั่งตรงนั้นก็เลยโดนตั้งคำถามว่ามึงรู้ไหมว่าการตัดสินใจของมึงครั้งนั้นน่ะทำให้ชีวิตกูพังพินาศขนาดไหน
ใช่ ใช่ซึ่งก็นั่นแหละผมผมเลยรู้สึกว่าพอมันมาตอกย้ำด้วยกันโดนคริสตินถามเรื่องความสุขเงี้ย
เออ เออพอถามเรื่องความสุข
มันมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเหมือน power up ในมุมของความดิ่งดาวที่มันเกิดขึ้นในใจของ Doctor Strange ซึ่งมันพยายามแสดงภาพลักษณ์ตัวเองว่าตัวเองแข็งแรงอ่ะแข็งแกร่งกูเป็นจอมเวทนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆมันเป็นเรื่องของคนที่ทำงานจนกระทั่งลืมถามตัวเองว่าตัวเองมีความสุขหรือเปล่า
อืม อืม
คนที่ใช้ชีวิตไปแล้วลืมถามตัวเองว่าอะไรคือความสุขของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายๆครั้งคือคนคิดว่าการมีเงินการมีแต่มีเงินก็ดีนะการมีเงินอ่ะมีทุกอย่างอ่ะที่ที่ภาพที่เราเห็นอ่ะมันก็คงเป็นความสุขละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่ในขณะเดียวกันคือมันอาจจะเป็นความสุขของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ
ดี อืม อืม ใช่ อืม
เออเราอาจจะไม่เคยถามตัวเองว่าเรามีความสุขเพราะอะไรหรือเราทำไมเราถึงมีความสุขเอาแล้วความสุขของเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ Doctor Strange ไม่รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไรแต่วันด้ารู้ชัดเจนว่าตัวเองความสุขคืออะไร
ใช่
มันเป็นความแตกต่างของคนสองคนที่พยายามจะ fill in ห้องว่างเดียวกัน
อืม อืม
วันด้ารู้ว่าตัวเองอยากมีความสุขรู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร
อืม
แล้วต้องการที่จะ fill in ห้องว่างในใจตรงนั้นในขณะที่ Doctor Strange เนี่ยไม่รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร
อืม
แต่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรวันด้ารู้ความสุขแต่ไม่ค่อยรู้หน้าที่
ใช่ อืม
มันเหมือนคนคนสองคนที่มันวิ่งคู่กันนั้นเนื้อเรื่องทั้งสองคนเนี้ยเนื้อเรื่องสองคนเนี้ยมัน
อืม
collab กันมันมันมันเป็นไอเดียที่มันต่างกันแล้วมาชนกัน
อืม
ไม่ต่างอะไรจากการที่ไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกามี ideal ที่ต่างกันแบบนั้นเลยมันเป็น
อืม
political ideal แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของ emotional มันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจเอ่อเป็นการตามหาคำตอบในระหว่างทางที่การตามหาคำตอบเนี่ยก็มีคนตายเยอะแยะมากมายนะฮะ
อืม อ่ะเนี่ยผมผมนึกออกขึ้นมาอย่างหนึ่งคือให้มองเหมือนกับ Doctor Strange คือแม่เหล็กวันด้าคือแม่เหล็กแต่เป็นแม่เหล็กที่อยู่คนละ
จะใช้คำว่าอยู่คนละขั้วก็ได้ แต่มันไม่ใช่ว่าสองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกัน มันเป็นแค่
อืม
อย่าใช้คำว่าไม่เลยคนละขั้วเลย ผมคิดว่ามันเป็นทางขนานมากกว่า
อืม
มันเป็นทางขนานที่อาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าสองคนนี้นั่งคุยกัน
อืม
ทั้งสองคนนี้อาจจะเจอคำตอบที่ตัวเองตามหาก็ได้ แต่มันไม่มีโอกาสได้คุยกันไง
อืม
คราวนี้
อืม
มันมีน้องจิรายุทธนะฮะแฟนคลับเดนตาของเรานะฮะถามว่าตัวร้ายคือตัวร้ายจริงไหม ผมตอบอย่างนี้ก่อน
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ผม surpass มันไปนานหลาย ๆ ปีละ ผมคุยกับคุณด้าหลายรอบมาก
อืม
เรื่องเกี่ยวกับเราเปลี่ยนมุมมองที่เรามองคนอื่นไปหมดเลย
อืม
คือเราไม่เคยมองว่าคนนี้เลว คนนี้ดีเข้าใจไหม
อืม อืม
ความดีโอเค ความดีอ่ะมันยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่ คุณซื้อข้าวมาให้ผมวันเนี้ยอ่านี่คุณทำความดีหรือผมซื้อน้ำมาฝากคุณอ่า
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นความดี มันคือคำตอบเดียวอ่ะ เข้าใจป่ะมันแข็งแรงไงความดีมันแทบไม่มีข้อถกเถียง
อืม อืม
คราวนี้พอมาพูดเรื่องคนดีคนไม่ดี ผมคุยคุณได้อะว่าผมก็คุยผ่าน nerddo โคตรจะหลายรอบเลยว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรมาบ้าง อย่างที่เราบอกคือคนเหี้ยเนี่ยนะกับคนดีแม่งต่างแค่วันเหี้ยสักวันหนึ่ง
ใช่ คือก็นี่แหละ คือมันสุดท้ายมันก็คือมาตอบปัญหาตรงที่ว่าตัวร้ายในเรื่องราวเนี้ยถามว่าเขาร้ายจริงไหม
ก็ร้ายแหละ แต่แต่คือมันเป็นความร้ายเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดมันดันมีคนขวางอยู่เยอะไง
อืม อืม มันมีเหตุมีผล
มันดัน
อืม
มันดันมีอุปสรรคเยอะเป็นพิเศษแค่นั้นเอง
ใช่
พยายามจะ reasonable แล้วแล้วก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะมีเหตุผลกับทุกคนได้ เพราะว่าเหตุผลของตัวเองก็คือความสุขของตัวเองความสุขของตัวเองต้องยืนอยู่บนความชิบหายของคนหลายคน
ใช่ อืม
มันไม่อาจเรียกว่าเป็นความสุขเพื่อส่วนรวมอ่ะมันเป็นความสุขของเราอ่ะโชคดีที่คุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไร
อืม
แต่โชคร้ายคือสิ่งที่คุณอยากได้มันดันต้องไปเหยียบทำลายหรือว่า
อืม อืม
สร้างความชิบหายชาวบ้าน
อืม
ความเศร้าอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
แล้วถ้าเราดู WandaVision เราจะเข้าใจเลยว่าความเจ็บปวดทั้งหมดที่นางมีอ่ะมันไม่แปลกที่นางจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปอยู่ตรง position ของนาง เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะกลายเป็นคนแบบไหน
อืม ใช่
เออ ถูกไหม
อ่ะแล้วนี่ยังยังไม่รวมกับประเด็นที่สุดท้ายแล้วมันมันไปสู่ปลายทางอะไรบางอย่างที่ผมผมชอบนะ
นี่
ผมชอบการที่ปลายทางได้เจอกับอะไรแบบนั้นอ่ะ
เออ
แล้วมันทำให้อึกขึ้นมาเลยแบบ
เออ
ชิบหายแล้วที่กูคิดมาวางแผนมา
เออ อ๋อ
เล่นกูอ่ะเออ
เขาเรียกว่าเป็นการทำให้คุณรู้เลยว่าความสุขของคุณมันพรากความสุขคนอื่นอ่ะ
เออ
เอออันเนี้ยตอนที่อยากได้อ่ะมันโดน Darkhold ครอบงำไงตอนที่อยากได้มันจะเอาอะแต่พอถึงจุดที่เข้าใจแล้วว่าความสุขของตัวเองคือความทุกข์ของคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากตอนเปิดเรื่องอ่ะ
อืม อืม อืม
ตอนที่สเต็งหันไปแล้วคุยเรื่องการชนะเตนอสอ่ะสุดท้ายชัยชนะของตัวเองคือความชิบหายของคนอีกคนหนึ่งเออ
อืม อืม เอาจริงต่อที่เราจะมาคุยกับคุณอ้ำตอนเนี้ยเนี่ยคือ ผมก็พูดไปแล้วในเรื่องของการปิด loop ตัวละครเนี่ย ซึ่งผมว่าถ้าเกิดใครจะรู้สึกว่าการปิด loop ตัวละครของ Scarlet Witch คืออาจจะรู้สึกง่ายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าอย่างงี้นะ ผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะว่ามันไม่มีทางไหนที่มันจะสามารถปิด loop ตัวละครนี้ได้ได้ดีไปมากกว่านี้แล้วอ่ะ เพราะว่าตัวละครนี้มันการเข้าสู่
อืม
dark side เต็มตัวไงนึกออกไหมคือถึงจุดที่คุณแบบเข่นฆ่าคนไปมากมายอ่ะ
นะ
แล้วให้คุณมารู้สึกแบบสำนึกผิดแล้วอยู่ดีอยากจะมาไถ่โทษไถ่ถอนตัวเอง ถามว่าโอกาสมันเป็นไปได้ไหมในจักรวาลของ <laughs> Marvel เนี่ยก็เป็นไปได้เป็นไปได้คือมันก็เปิดช่องเอาไว้อยู่นิดๆนะฮะแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามองในแง่ของการปิด
ได้แหละ
loop อย่างที่บอกอ่ะถ้าเกิดใครดู WandaVision มาเนี่ยมันคือการขยายความมันคือการ amplify ตัวละครวันด้าแม็กซิมอฟได้แบบโอ้โหสุดยอด
สุดเศร้าเลยนะฮะสุดเศร้า
สุดริมทิมถูรูเลยนะฮะพอมาดูเรื่องนี้มันเหมือนกับการปิด loop ตัวละครที่คือกูได้เข้าสู่ด้านของ dark side ได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นและความผิดพลาดที่กูได้ทำมันส่งผลกระทบกับ
แล้วกูก็ได้เป็น Scarlet Witch ด้วย
อะไรบ้าง อืมอะไรนะ
เออได้กูได้เป็น Scarlet Witch ด้วย
อ่าใช่อะไรอย่างนี้ก็
จบแล้ว
ก็อาจจะเพียงพอสำหรับการที่อลิซาเบธโอเซนอาจจะอาจจะรู้สึกถึงจุดที่แบบว่าโอเค
อิ่มตัวอิ่มตัว
อิ่มตัวแล้วอาจจะทิ้งตัวละครนี้ก็เอาไว้กับตรงนี้ไปเลยอะไรอย่างนี้
เออ มาอาจจะแวบมาเป็น cameo เนื่องจากส่งลูกตัวเองไปเป็น Young Avengers เออเพราะว่าในพหุจักรวาลเนี่ยลูกตัวเองเนี่ยมีมีตัวตนจริงๆ
ก็เป็นไปได้คือมันก็มีมุม อืม ใช่
อ่า แล้วก็เหมือนกับว่าอเมริกันชาเวสสามารถที่จะไปเปิดช่องยืมยืมลูกมาเล่นได้อะไรอย่างงี้
อืม เออ
ขอเล่นหน่อยเด้
เออแต่ต้องให้แวนด้าที่อยู่จักรวาลนั้นนะทำให้ลูกมันโตก่อนนะ
อื มเออรอรอให้ลูกมันโตนิดหนึ่ง
<laughs> ซึ่งมันทำง่ายอยู่แล้ว <laughs> ดีดนิ้วก็ได้แล้ว
อืม ไม่ได้
อ๋อเหรอ
โอ้โหปล่อยให้ลูกมันโตนิดนึง Young Avengers ไม่รีบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเลี้ยงอยู่ ผมว่าจบเรื่องนี้หมออาจจะเริ่มมีลูกอยากมีลูกก็ได้
อืม
ผมว่าไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
เรื่องการที่หมอมีความสัมพันธ์พิเศษกับเด็กเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกสำหรับทุกคนอะถ้ามนุษย์ที่มันจิตปกติการเอื้อเฟื้อหรือว่าการที่จะ
อืม อืม
protect ผู้เยาว์จากอะไรก็ตามอะมันเป็น
อืม
basic instinct ของการเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วอะ
ใช่เข้าใจถูกต้องคือ
เออ การที่ Strange คนหนึ่งทำแล้ว
อืม
Strange อีกคนหนึ่งไม่ทำมันก็ไม่แปลกอะ
ก็ถูกอ่าถ้าเกิดมองในมุมของ Strange ใน Spider-Man กับ Strange ในเรื่องราวเนี่ยที่ต้องมาดูแลชาเวสเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคเฮ้ยตอนสมัยที่เป็นปีเตอร์เนี่ยคือเขาไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริงของตัวปีเตอร์ขนาดนั้นไงนึกออกปะคือรู้แค่ว่ามันเป็นเด็กคุณสตาร์คแค่นั้นเองอะไรอย่างนี้เออแต่ไม่ได้รู้โดยเบื้องหลังว่ามึงผ่านอะไรบ้างชีวิตมึงเจออะไรมาบ้างมึงมีป้าเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้รู้ขนาดนั้นไงมันเลยก็เลยไม่แปลกว่าทำไมหมอหมอแปลกถึงพยายามแบบปฏิเสธให้ความช่วยเหลือนะทั้งที่มันก็ก็ถือว่าทำงานด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมของไอ้เรื่องเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีมุมที่ทำให้เห็นว่าอะไรมันคือปัญหาอะไรมันคือสิ่งที่ผ่านมาของชีวิตตัวของอเมริกาชาเวสมันทำให้หมอมันฉุกคิดว่าเฮ้ยประเด็นที่นางเจอมามันก็คือเรื่องใหญ่ในชีวิตของนางแล้วเขาเข้าใจว่ามันคือเรื่องราวของการ
อืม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 
losing อะนึกออกปะสูญเสีย
อืมอืมการสูญเสีย
เออซึ่งคือมันมันเป็นประเด็นเดียวกับที่หมอหมอก็เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเรื่องแบบนี้คือผมว่าเขาเขาเคลียร์แล้วอะ
มันไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลยนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของ
อืม
standard ของการเป็นมนุษย์อะ
ใช่
มาพูดถึง Illuminati กันเป็นไฮไลท์หนึ่งที่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีหนึ่งก็คือมี
อืม อืม อืม
Black Bolt นะฮะ
อ่า
นี่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเอากลับมานะฮะ
แบ็คโบคนเดิมด้วยนะ
คือเป็นคนเดิมใช่
อ่า
ก็คืออยู่ในซีรีส์ Inhuman ที่เจ๊งกระบงไป
ครับ
อ่า มีตัวละครไหนที่ตื่นเต้นอีกก็มี
อ่ากัปตัน
แฮร์รี่เอ็ดเวลก็โอเคแต่คือ
อ่าอุตส่าห์จะไล่กัปตันมาก่อน อ่าโอเค อ่ะ ก่อน
เห็นก็กัปตันไง
กัปตันมาเวล
อ๋อนึกว่ากัปตันอเมริกา
แล้วก็
The First Avenger
เอเจนต์คาร์เตอร์
เอ่อ Agent Carter
ซึ่งความจริงก็คือกัปตันคาร์เตอร์
เอ่อกัปตันคาร์เตอร์ The First Avenger นะฮะ
เออนะฮะซึ่งก็เหมือนก็ดึง detail เขาเรียกว่าดึงอาจจะไม่เชิงว่าดึงมาจากตัว What If อี พี แรกขนาดนั้นนะ คือคือแค่แบบหยิบกิมมิคของ อี พี นั้นมามาใช้ต่อนั่นเอง แต่โดยโดยเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีความต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น service fan กันไปนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มีอีกสองคน คนแรกอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเสียงอันทุ้มทรงพลังของ
We should tell him the truth.
ชาวเซเวียก็ไม่ได้แปลกใจมาก
นะฮะซึ่งก็
ก็รู้สึกว่า
ไม่แปลกใจเพราะว่ามาแต่ตัวอย่างแหละนะฮะ
เออ ก็เอามาแล้วก็รู้สึกว่า เออ แม่งเจ๋งดี แต่ถ้าไม่บอกให้ตัวอย่างก็จะรู้สึกเจ๋งกว่านี้แค่พูดว่า
นะฮะ
Illuminati ก็พอ แล้วก็ไม่ต้องมีเสียงใครสักคนเลยอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นดี
เออ อาจจะแค่เห็นหัวล้านๆก็ได้คนอาจจะตีต่างว่าเป็นวินดีเซลไหมถุย
อ่าได้หมด ได้หมด แต่คนสุดท้ายนะฮะ
อ่ะ
เป็นคนที่ส่วนตัวผมในคลิปก็คือ
อ่าฮะ อืม
จอห์น คาเซนสกี้ ในบทของ รีด ริชาร์ด
ซึ่งจอห์นคาซินสกี้เนี่ยเอาจริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นของกำนันสำหรับแฟนๆนะฮะ
เป็นอาจจะเป็น fan service ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นของจริงก็ได้
ที่เรียกร้อง อ่าฮะ
เพราะว่าตัวละครอย่างรีดริชาร์ดเนี่ยนะก็มีการหยอดไปด้วยว่ามีลูกหรือเปล่านะอ่า
อือฮึ ครับ อืม นี
นะฮะ
่ มีไว้
ลูกของรีดริชาร์ดนี่นะฮะ
อืม
ถ้าคนที่เป็นซูสตอมไม่ได้เป็นคนผิวสี
อืม
นะ หรือว่าไม่ได้เป็นคนผิวสีแต่รับลูกมาเลี้ยงนะฮะลูกของรีดริชาร์ดหรือว่าสายตระกูลของรีดริชาร์ดเนี่ยก็คือพี่โจนาธานเมเจอร์นั่นเอง
อืม
หรือถ้าพี่แคงเดอะคอนเคอเรอร์นั่นเอง
โยงไปนั่นได้เลยทีเดียวเชียว
ไม่โยงมันมันโยงอยู่แล้วนะฮะ
ก็โยงไปกันได้ไง
ครอบครัวนี้นะไม่ต่างจากสกายวอล์กเกอร์นะฮะหนึ่งครอบครัวเสียวทั้งจักรวาลนะ
เออ
เสียวทั้งพหุจักรวาลเลยนะฮะ ก็คือผมอะเซอร์ไพรส์ผมไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นหลุดไม่ได้เห็นอะไรมาก่อนเลย
ใช่ ไม่มีหลุด อันนี้ยอมรับไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเลยผม
คือคือเป็นเรื่องที่ดีที่ว่ารอบนี้ไม่มีหลุดแต่
ไม่เข้าทวิตเลยนะ
แต่แค่เป็นเป็น rumor news มากกว่า แต่ rumor news ที่มันก็ไม่ได้มีการกลั่นกรองเออ
คือมัน rumor มานานแล้วผมจะบอกอย่างนี้คือตัวละครลิลลี่ชาร์เนี่ย
เออ ฮะ
จอห์นคาเซนสกี้เนี่ย fan cast มาหลายปีแล้ว
อืมอืม
fan cast มาตั้งแต่วันที่
อืม
หรือว่า Fox จะเข้ามาเนี่ยทุกคนก็
อืม
fan cast จอห์นคาเซนสกี้กับเอมิลี่บันส์รอไว้เลย
รอไว้เลย เออฮะ
ทำตัดต่อทำอะไรแบบรูปภาพที่ตัดต่อมากับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังนี่คืออันเดียวกันเลย
เออ เออ
ยกเว้นชุด
เออฮะ
ซึ่งแบบโอ้โห จอห์นคาเซนสกี้ได้งานนี้นะ นมลูกอีกหลายลังเลยสบาย
โอ้ยสบาย ไม่ต้องกลับไปทำ Aqua Express ก็ได้
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาไปล้อเล่นล้อเล่น
เอาเงินไปทำงานนะฮะมีคนบอกว่าลูกของลิลลี่ชาร์ดคือชัคริชาร์ดนะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณมาก ซักริชาร์ดครับ
อ่า
ลีดลีดกับซักไง
อ่า
ลีดกับซักไง
อ๋อลิลลี่ชาร์ดครับ
อบด้วยไหม
นี่คือตัวละครที่น่าจะตื่นเต้นที่สุด แล้วก็ชาวเนี่ยได้ใช้พลังใส่ตัวละครใน
เออ
mcu ด้วย ซึ่งแบบแม่งเจ๋งมาก แล้วก็มีการแบบทำเป็นคลื่น
อืม อืม
พลังคล้ายๆกันในการ์ตูนด้วยนะฮะ
เออ
แล้วก็ถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนเดนตายของการ์ตูน X-Men แปดสิบ ช่วงแปดสิบ
อืม
นะ
อืม
ตืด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 นะจะได้เสียงเพลงอ่ะ jingle เนี้ยนะฮะ
เบา
เบาๆอยู่ตอนที่ชาวโผล่ขึ้นมานะฮะประโยคที่เขาบอกว่าผมรักคุณทุกจักรวาลมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันมันมันไม่ใช่ว่ารักกันต้องอยู่ด้วยกันมันคือทุกครั้งที่คริสตินคริสตินก็บอกว่าเฮ้ยเราไปก็ไม่รอดหรอกเพราะอะไรเพราะสุดท้ายมึงก็ต้องเป็นคนลงมือคือหมายความว่ามึงก็ไม่เข้าใจว่าการใช้ชีวิตคู่มันไม่ใช่การที่ว่ามึงทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม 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 อืม
ถึงจุดหนึ่งการว่าก็มอบภาระรับผิดชอบบางอย่างเนี่ยให้กับอเมริกันชาเวสไปก็เลยทำให้เออสเตงชนะศึกนี้ได้อะเหตุผลอย่างเดียวเลยคือการไว้ใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็การทำงานเป็นทีมผมรักคุณทุกจักรวาลนะนี่เป็นอะไรที่สุดตีนมากเลยนะผมรู้สึกว่านี่คือประโยคประจำใจของหลังวันนี้เลยนะร้องไห้เลยนะผมร้องไห้เลยอ่ะเดี๋ยวซีนสุดท้ายสำหรับผมที่ผมจะพูดถึงนะจริงๆทุกๆอย่างมันก็ลงตัวแล้วผมก็ชอบหมดแหละแต่คือการต่อสู้ด้วยเสียงเนี่ยผมชอบมากนะฮะการใช้โน้ตดนตรีฆ่ากันเนี่ยเป็นสิ่งที่
อ่ะ ครับ นะฮะ พีคเนาะ นะฮะโอเค แป๊บหนึ่งนะ
unexpected มากสำหรับผมนะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็พอ unexpected ไปเนี่ยประกอบกับฝีมือของ Danny Elfman นะฮะ
เดนิเอลแมน
โอ้โหซึ่งเป็นคุณลุงที่
อืม
ทำงานในวงการมาหลายสิบปีนะเป็นคู่ใจของพ่อผู้กำกับสุดแปลกทิมเบอร์ตันทำหนังทิมเบอร์ตันเกือบทุกเรื่องเลย
อืม แต่แดนนี่เอลแมนเนี่ยผมจำไม่ผิดเหมือนกับว่าเอาจริงเขาก็เป็นคนที่ทำงานกับแซมลามี่กันมาอยู่บ่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่าถ้าเกิดที่เรื่องแน่ๆก็คือตัวของ Spider-Man นะฮะ
อันแต่อันเนี้ยคือบอกเลยว่าเพลงนี่คือแบบเจ๋งจริงแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้คือความใส่ใจของการจัดการหนังเรื่องหนึ่งเรื่องอ่ะผมว่าอันนี้คือแม่งโคตรสำคัญและแม่งเป็นสิ่งที่
ครับ อืม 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 อืม
Distance Marvel กับ ดี ซี ออกไปจากกันและกันเลย
ใช่
คือความรู้สึกใส่ใจของการจัดการกับหนังหนึ่งเรื่อง
อืม
ให้มันจบ
ถูก
แล้วสนุกอ่ะคืออาหารหนึ่งจานมันต้องปรุงให้จบอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็ไอ้ end credit หาเหวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจัดการตัวมันเอง
อ่าถูกต้องก็ก็เป็นแค่การลากเส้นไปสู่ความเป็นไปได้อื่นๆอะไรอย่างนี้
เออ ใช่
We will see what kind of Doctor Strange you are.